ก็คือว่าโอเคยอยู่เนาะเต้ยงปลาหมึกไปแต่แซมเลยเนาะปลาหมึกนะมันเป็นแนวอ่ะน,น้ำจีนใช่ไหมครับน้ำยวจีนทุจกจุดเนาะมาเจนไปไปนั่งยุ่เงเลยไปเดินรถมา ทุกคนพีโพสแคร์ทั้งออกเจ็ดมันจะเป็ดปอนขายเครื่องเนาะเป็นห้านเป็น้านยูใ,นใต้เดียนเนาะเดีวพวกเรากาจะขึ้นรถไฟฟ้าไปลงอีสหนานจริงเนะ้ะเพื่อจะยางไปแถวเดอร์บัน ไลสอง่สนองบอนนิ่งได้เอาละทายคอสั่นลากันนิ่งม่กลับมาไม่กินบอลการคืนไปแล้ว ตอนนี้เป็น03ท้อกสัญญาณ่นาไปไปพูดนะฟางไป้อกลับมาอ่านจิงโรดนะครับสนามจริงโหลด พวกเขาจะย่างไปที่เดบันพวกมือน,นี้มีฝุ่นนะมือน,นี้มีหมอกมันมีหมอกมันหมอก,มอมอกอยังเขาสูบยาอะนี่บอมา,มา างหลังเขาแนละ้วเพรคนมากมายเลยทุกคนอีทนางจิมโรสคืนวันเสาร์ต้องเข้าคิวซื้อน้ำ <c oughs> มันมีบทยังอยู่นี่นะงามๆบททรินิตี้ทรินิตี้เออ นิวเวิร์นสร้างแห่งนิวเวิร์นได้มารุเนาะเนี่ยง่ายงอ๋อเป็นที่นี่วะ ันนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์กวะนี่ <laughs> ในเรือนมงมนี่แหละ Uhm, นนะะเปลท่านเลกปัะงามๆเลยประมาณสามสามเยี่ยงงามขนาดเลยที่สที่ส่งเออเออดือนเสด็สิบโม 好，但是很。好，很累、啊，看看。 สเติฟูดนะทุกคนเข้าไปนี่ครับยังบม่ไินล้อ้อยครับน้อ้อยกีนนะได้กินะไรต่อเลยก้อน้าวเี้ยงมอยนะลียงยาละมากมาตกินบอกผมจะเจี้ยง่อเที่เ 刚出锅的生煎包我外焦里嫩，三十八元一份啊，八个，这边三十八元二十个啊，买一个。哦，他有十块钱来，啊、<是>刚才的糖果饮料券到算边来、啊，干啥的？三十块钱八个，来来八个。可口可乐。可口可乐。

ี่วอนันนี้กาสามตัวนี้เลยเท่าไหร่สี่สิบัฟ้ากี่แรงตัวฟ้ากี่แร้อขิดจักรถไปเอาไปแสบเป็นตัวนั้นอาทะเออลวะตัวแสบขนาดเลย

哎、嗯，我耍你！哎，还有吗？你咋不来了？老子激动。 หอกไข่มุกเลยงามขนาดฟ้าได้เห็นหอมไข่มุกน้งามเลย 今天在店泡奶茶。 ั่งไม่ทายอยู่พูดนะแไปใสยไปเออผายบงานนะผู่ชายบีินะ โนหาเจ้าห้า่หาพเดนะมตากัได้ยืดกส่งส่งที่บอกตัวแมุ่ัส่งกักเก่งนี่ทีเอียงตึงจะให้พักไดหมไทยตอนนกันพูดนะเยพูดนะเออ

ไล่ต่างกับคนไป สันเตงเด็กาอยูย่นีววน่ว่ะมีไฟเดือกรอบยรถมีมาบังวิวมอดข่าว โคตรงามเลยคือน้ำเสบก็นหลายขนาดเลยทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปทายหุ้นบีเทิงกันนะแบบนี้อันนี้มันหัวกระชิง สวยงามขนาดเลยเราจะฟังเดือบันไปฟังของใครดีฟ้าคนเต็มทุกบอลเลยเข้าได้อยู่ง่ะต้องไปไทยยูฟุตึงตึงคว้าไม่มีคนไหล